นี่พี่ มีปัญหาอะไรกับแคทอะ เคลียร์กันดีๆนะ
เรื่องของกู มึงไม่ต้องเสือก
เออ พี่จะเคลียร์กับแคทยังไงไม่รู้นะ แต่พี่อยู่ตรงเนี้ย มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เดี๋ยว ผมไปเคลียร์ห้องอื่นกันนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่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 หยุดเลยหยุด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 คนได้แล้ว หยุดเลยพี่หยุดเลยมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยพี่
มึงถอยไป
ไม่ถอย แมสเซจมาพี่
จ็อบคืนนี้กูขอลาพักคืนนึงนะ
เออ มึงรู้จักแอปทักคลับปะ
แอปที่เขานัดอย่างว่ากันใช่ไหมพี่
แล้วมึงรู้หรือเปล่า ว่าใครเป็นเจ้าของ
อืม แต่คนที่ใช้แอปเนี้ยเข้ามาที่นี่กันบ่อย ผมก็ได้แค่ค่าห้องอ่ะ พี่ก็ใช้เหรอ นี่พี่ ลองใช้แล้วก็มานอนที่นี่สักคืนดิ มาที่นี่บ่อยขนาดเนี้ย
เด็กรับแขกอย่างมึงเนี่ย ดูไม่น่าโง่เลย ถ้ากูจับได้ว่ามึงตอแหล กูว่ามึงตายแน่
ก็ Midnight Parade ยินดีต้อนรับครับ ระวังครับพี่เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเจ็บ เชิญเลยครับ แล้วมาใหม่นะพี่